แม่แม่ FC แฟนคลับปลาสองตัวนี่นะโอ้โหตัวใหญ่เบ้อเร่อลูกชายบอกตัวเล็กแม่ตัวเล็กแม่วันนี้ใหญ่นี่นะนี่ค่ะปลาทับทิมนะคะคุณย่าจะลาบนะคะลาบแล้วทำสุกนะ นี่นะคะจะลาบตัวเบ้อเร่อนะคะสองตัวเบ้อเร่อลูกชายบอกว่าตัวเล็กแม่ตัวเล็กแม่เมื่อวานนะลูกต่อทอดจากบ่อของเราเองนะคะแม่แม่ เบอร์เรอทอดสองครั้งได้สองตัว <laughs> วันก่อนเขาได้ตัวใหญ่มากนะคะ เผานะ ไม่มีใครกินเอามานะคุณแม่เอามาที่บ้านมากินที่บ้านกันกินตั้งกับน้ำพริกกะปิแล้วก็ทำหลายอย่างเนาะกินก็ยังไม่หมดเลยนะคะตอนนี้จะลาบนะคะเดี๋ยวจะทำสุกนะคะจะทอดเกล็ดแล้วก็มีหอมทำอร่อยนะคะอยากกินลาบปลาจ้ะลาบแล้วนะคะลาบปลา ลาบให้ละเอียดนะคะมันจะเหนียวนะคะปลาสองตัวนะคะเบลเลอร์นะคะ เดี๋ยวอันนั้นจะเอาต้มนะคะหัวกับ ที่เป็นกระดูกนะคะมาต้ม คุณย่าชอบกินหัวปลา <laughs> ชอบกินหัวปลาอร่อย ตัวอ้วนมากเลยมีไข่ด้วยนะ ลาบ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  ทอดมีหอมอะไรหมดแล้วนะจ๊ะ ปลาทับทิมปลาทับทิม ลาบปลาลาบปลา แม่ครัวหัวป่า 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 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาความไอ้ที่ทำกับข้าวให้แม่ๆ FC นะคะ รับชมลาบปลา ลาบปลา <laughs> เดี๋ยวขั้นตอน